ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้ก็เสมอตัวแมนยูรู้ว่าสู้ไม่ได้ แต่ก็จะขอสู้ตายตายตาย
Manchester United.
สวัสดีครับพบกับเก่งเกี้ยวกาดนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศกับรายการ เอฟ เอ คัพของอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็น ถ้วยที่เก่าแก่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นถ้วยที่สำหรับทีมที่ชนะเลิศนะครับสำหรับแมนยูนะครับที่จบอันดับได้ที่ แปด ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดนี้ก็ถ้าชนะนะครับก็จะไปได้ไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ ซึ่งโค้ชนะฮะเทนฮากก็ได้ออกมาบอกแล้วนะฮะว่าแม็กควายนั้นน่าจะไม่ได้ลงเล่นนะครับ เพราะว่าก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ แต่ว่ากองหลังนั้นก็น่าจะเป็นการกลับมาเล่นนะครับของ ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับ น่าจะจับคู่กับวารานนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคู่ ที่ถือว่าเป็นคู่ในฝันของคู่เซนเตอร์ในฝันของเหล่าบรรดาแฟนๆแมนยูที่อยากจะให้ลงมาเล่นร่วมกันนะครับ
เออก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่เอาที่สบายใจ
ก็ถือว่าน่าจะเป็นนัดสุดท้ายนะครับของวารานด้วยนะครับ ซึ่งแม่ต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้ ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเหล่าบรรดาแฟนแมนยูก็ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องสู้ตายนะครับ
แมนยูนำหนึ่งลูกแล้ว
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะแพ้ก็เสมอตัว นะครับ เพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าก็น่าจะแพ้ แต่ถ้าชนะขึ้นมานี่โอ้โหบอกเลยว่าโลกไม่สงบสุขแน่นะฮะ ดังคำกล่าวของพี่บอบูนะฮะคอลัมนิสต์ของสยามกีฬานะจะบอกว่าสะเดาแน่นอนนะฮะ
When you are ตึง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 
ถ้าแมนยูชนะนัดนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะขุมกำลังนี่โอ้โหจัดใครลงมานี่ก็แม่ ยังไงก็เพียบพร้อมไปซะทุกตำแหน่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้านะครับตัวรุกฮาแลนด์โฟเดนนะฮะเดอร์บอยแจ็คกีลิต โอ้โหดูขุมกำลังแล้วแม่ก็พูดแล้วยังไงแมนซิตี้ก็ ชนะแน่นอนนะฮะ
យាយทำใส พรุ่งนี้สขยี้อยู่ให้แหลก
แต่ยังไงก็ดั่งคำกล่าวที่เกริ่นมานะฮะรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ยังไงก็จะขอสู้ตาย ส่วน ผลที่คาดการณ์ของผมนะฮะคิดว่าแมนซิตี้น่าก็ชนะ สองศูนย์ แล้วกันนะครับ ไงเดี๋ยวเรามาลองทายผลกันนะฮะเราใช้จากดวงกันแล้วครับ ใช้แบบโยนเหรียญเอาแล้วกัน ว่า เหรียญนั้นมันจะออกมาหน้าไหนนะฮะเหรียญมันมีสองด้านอยู่เสมอนะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาโยนเล่นๆกันนะฮะดวงดูซิว่าจะ ตามคำที่ผมทายไว้ด้วยไหมฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ปิ้ว
ปล่อยไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่าง
แล้วสำหรับทายผลเหรียญก็ออกมาดังคำทำนายเช่นเกินนะครับก็เป็นแมนซิตี้จะเป็นฝ่ายที่จะชนะ แมนยูไปนะครับ